อันนี้จะเป็นมือสอดของ3ช่างนะฮะ ตัวแรกนี้เป็นของช่างต้อบ้านแพ้ว ส่วนตัวที่สองนี้เป็นของช่างภูริพัฒน์ ช่างทัก ส่วนตัวนี้เป็นของช่างบี นี่ก็จะเป็นมือสอด3ช่าง ตัวนี้ก็เพิ่งลงเงาได้ไปรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวไล่ลงเงาอีก ตัวนี้จะเป็นใส่คอลเลกชัน3ทั้งหมดนะครับ ก็ ชอบแบบไหนก็ ทักมาฮะเดี๋ยวให้แม่บ้านเขาจัดคิวให้ ว่าจะเอาของใครแล้วก็มันจะมีเป็นช่วงๆที่ของคนนั้นหมดของคนนี้ขาดอะไรเงี้ยต้องดูว่าช่วงนั้นมีของใครมั่ง โอเคฮะ ให้ดูประมาณเท่านี้นะงานที่จะได้ทำส่ง ก็จะมี ของช่างเว่าวเพิ่มมาอีกแล้วก็มีของบางเทอะไรนี้แทรกๆมา ก็อันนี้ก็จะมีของ3ช่างที่เอ่ยมา ชอบแบบไหนถูกใจแบบไหนก็ ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้จะจับขวาได้อย่างเดียว ส่วนตัวนี้จับได้2ทางแล้วก็ตัวนี้ก็จับได้2ทาง ของช่างต้อจับขวาได้อย่างเดียวของช่างทักกับของช่างบีนี้จับได้ทั้ง2ทาง โอเคฮะขอบคุณครับ